Humanity ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ชื่นชมความกล้าหาญของรัฐบาลไทยให้ผู้หนีภัยชาวเมียนมาในพื้นที่พักพิงมาเป็นแรงงานได้ เป็นข่าวดีด้านมนุษยธรรมและเศรษฐกิจ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ได้ออกแถลงการชื่นชมรัฐบาลไทยอย่างเป็นทางการ โดยมองว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายที่สำคัญ ที่แสดงเห็นว่าประเทศไทยไม่เพียงแต่ยึดมั่นในหลักการด้านมนุษยธรรม แต่ยังเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศ คุณแทมมี่ ชาร์ป ผู้แทนข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยประจำประเทศไทยกล่าวว่า เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ การปรับนโยบายครั้งนี้ทำให้การให้ที่พักพิงแก่ผู้ลี้ภัยของไทย กลายเป็นแรงขับเคลื่อนเพื่อการเติบโต ทั้งสำหรับผู้ลี้ภัย ชุมชนท้องถิ่นและประเทศโดยรวม นโยบายนี้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของประเทศไทย ในการให้ที่พักพิงแก่ผู้ลี้ภัยมานานกว่า ห้าสิบ ปี และอาจกลายเป็นต้นแบบให้ประเทศอื่นในภูมิภาคได้ศึกษา เนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบมาตรการบริหารจัดการการทำงานของผู้หนีภัยจากการสู้รบจากเมียนมา ที่อยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นข่าวดีทั้งในแง่มนุษยธรรมและเศรษฐกิจ ซึ่งมีสาระสำคัญของมาตรการนี้คือ อนุญาตให้ผู้หนีภัยจากเมียนมาที่ได้รับการขึ้นทะเบียน และอาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราว เก้า แห่ง ตามแนวชายแดนได้รับการผ่อนผันให้ออกนอกพื้นที่เพื่อทำงานได้อย่างถูกกฎหมาย เพื่อเป็นการลดภาระรัฐบาลไทย เนื่องจากองค์กรระหว่างประเทศลดงบประมาณช่วยเหลือ การให้คนกลุ่มนี้ทำงานได้จะช่วยให้พวกเขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ และแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงาน ซึ่งมาตรการนี้ช่วยเติมเต็มความต้องการแรงงานในประเทศและขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยรวม โดยมีการกำหนดระเบียบขั้นตอนที่มีความชัดเจน เริ่มจากการตรวจสุขภาพ ขึ้นทะเบียนประกันสังคมหรือประกันสุขภาพ และยื่นขออนุญาตการทำงานโดยยกเว้นค่าธรรมเนียม ใบอนุญาตการทำงานครั้งแรก โดยสามารถทำงานได้ไม่เกินหนึ่งปี และสามารถทำงานได้ทุกประเทศที่ไม่มีข้อห้ามสำหรับคนต่างด้าว